จงเฝ้าวอนอธิษฐาน อย่าให้มารมีโอกาสจงเตรียมและระวังจงเตรียมและระวังจงฟังคำจากพระคัมภีร์ แผ่นดินสวรรค์เปรียบหญิงพรหมจรรย์คนมีปัญญาห้าคนก็มีน้ำมันคนโง่ห้าคนมีตะเกียงบ่มีน้ำมัน ในใจพร้อมกายอ่อนแอ อย่ายอมแพ้การทดลองจงมองพระเยซูจงมองพระเยซูอธิษฐานอ้อนวอนพระองค์ แผ่นดินสวรรค์เปรียบหญิงพรหมจรรย์คนมีปัญญาห้าคนก็มีน้ำมันคนโง่ห้าคนมีตะเกียงบ่มีน้ำมัน จงเฝ้าวอนอธิษฐานมารซาตานยืนตัวสั่นจงเตรียมและระวังจงเตรียมและระวังอธิษฐานอ้อนวอนพระองค์ แผ่นดินสวรรค์เปรียบหญิงพรหมจรรย์คนมีปัญญาห้าคนก็มีน้ำมันคนโง่ห้าคนมีตะเกียงบ่มีน้ำมันมีตะเกียงบ่มีน้ำมัน
ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่น้องทุกท่าน เอ่อข้าพเจ้า ในฐานะที่ว่า เพิ่งรับเชื่อ เมื่อ เดือนมกรา ที่ผ่านมา แล้ววันนี้ก็วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ ก็คิดว่ารับเชื่อได้เกือบประมาณสองเดือนนะครับ ก็จะขอกล่าว การอธิษฐานจากการหนุนใจและพยานนะครับ ซึ่ง ข้าพเจ้าก็มีความเชื่อและศรัทธาในพระเจ้านะครับ ถ้าเกิดว่ากล่าวผิดหรือ การบ่งบอกถ้อยคำ ผิดเพี้ยนหรือพลาด ประการใดก็ ขอให้เพื่อนๆโปรดให้คำแนะนำที่คอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปนะครับ เพราะว่าเพื่อแบ่งปันให้กับพี่น้องที่คิดจะรับเชื่อ และพี่น้องที่รับเชื่อแล้ว และพี่น้องที่เพิ่งรับเชื่อเช่นเดียวกับข้าพเจ้านะครับ การนี้ ก็ จะขอ กล่าวคำจากการหนุนใจในการอธิษฐาน ครับ เพื่อจะได้มาซึ่งพระคัมภีร์นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ข้าพเจ้าได้ ตั้งจิตอธิษฐานเพื่อจะได้พระคัมภีร์มานะครับ ในช่วงระยะเวลาในการอธิษฐานก็ประมาณ หนึ่งสัปดาห์นะครับ ก็จุดเริ่มต้นก็คือข้าพเจ้าได้ อธิษฐาน เกี่ยวกับการขอพระคัมภีร์ ฉบับรวมนะครับ ซึ่งเป็นทั้ง ซึ่งพระคัมภีร์ นะครับแบบ รวมก็คือพันธสัญญาเดิมกับพันธสัญญาใหม่นะครับ ซึ่งก็ได้ตั้ง จิตอธิษฐานเกี่ยวกับการขอพระคัมภีร์เพื่อให้ได้แบบเป็น ฉบับเต็มทั้งสอง พันธสัญญาเดิมกับพันธสัญญาใหม่ให้มาอยู่ในเล่มเดียวกันนะครับ แต่ข้าพเจ้าก็ได้ตั้งคำอธิษฐาน แล้วก็ภายในหนึ่งสัปดาห์ ก็ได้มาครับ ก็จะขอ หนุนใจในการอธิษฐานจากพระคัมภีร์ของ พระ มัทธิว บทที่เจ็ด ข้อเจ็ดถึงข้อแปดนะครับ จงขอแล้วจะได้ จงหาแล้วจะพบ จงเคาะแล้วจะเปิด ให้แก่พวกท่าน เพราะว่าทุกคนที่ขอก็ได้ และทุกคนที่แสวงหาก็พบ ทุกคนที่เคาะก็จะเปิดใจเขา นี่ครับ ผมหนุนใจในพระคัมภีร์ตรงนี้ของมัทธิวนะครับ เพราะผมได้ตั้ง การอธิษฐานเอาไว้หนึ่งสัปดาห์ เชื่อเพื่อจะได้มาซึ่งพระคัมภีร์ นะครับ แล้วก็ได้สมใจนะครับ โดย พระผู้เป็นเจ้า ได้ประทาน ให้ ข้าพเจ้า ผ่านอาจารย์นะครับ มาถึงผม ข้าพเจ้าประมาณนี้นะครับ เออซึ่งมี มีความ เชื่อ อย่าง ล้นเหลือนะครับ ซึ่ง เอ่อขอเชิญชวนเพื่อนๆและพี่น้องนะครับ ร่วมใจกันนมัสการ เอ่อพระเจ้า ร่วมกันนะครับ การนี้ก็จะกล่าวถึงบทพระคัมภีร์นะครับ พันธสัญญาเดิม โดยการเริ่มต้นที่ปฐมกาล นะครับ ก็จะเป็นหมวดคำนำของปฐมกาลใช่หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็จะขอเริ่มต้น ปฐมกาลก่อนนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เข้าบท ปฐมกาลนะครับ เป็นในพระคัมภีร์ พันธสัญญาเดิม นะครับที่กล่าวเป็นบทปฐมกาลนะครับก็ผมก็จะขอเริ่มต้น ตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆพี่น้อง แล้วก็เพื่อแบ่งปันให้กับเพื่อนๆพี่น้องที่ อ่านหนังสือไม่ออกหรือ ไม่มีเวลาอ่านนะครับก็ผมจะขอแบ่งปันในเรื่องของเสียง ให้เพื่อนๆพี่น้องได้รับฟังด้วยนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ปฐมกาลนะครับ พันธสัญญา เดิมนะครับ พระธรรมปฐมกาลและหนังสือ เล่มอื่นๆของโมเสส คือพระธรรมอพยพ เลวีนิติ กันดารวิถี และเฉลยธรรมบัญญัติ นำเสนอเรื่องราวของอิสราเอล ต่อเนื่องไปถึง ประมาณ หนึ่งในสี่ส่วนของพระคัมภีร์ ตามความเชื่อดั้งเดิมนั้น โมเสสเป็นผู้เขียนพระธรรมปฐมกาล และเป็นผู้นำประชาชน ชาวอิสราเอลออกจากอียิปต์ พระธรรมปฐมกาลอธิบายว่า ชนชาติหนึ่ง มารับบทบาทสำคัญ ในแผนการของพระเจ้า เพื่อมนุษยชาติได้อย่างไร ในตอนแรกระบบระเบียบ และการประสานกลมกลืนของสิ่ง ทรงสร้างอันดีงามของ พระเจ้าล่มสลายลง เพราะผลกระทบอันร้ายแรง ของ การกบฏ และความเย่อหยิ่งของมนุษย์ ความรุนแรงความยุติธรรมและความทุกข์ระทม ที่ตามมานั้นทำให้พระเจ้า สาปแช่ง และยับยั้งความชั่วร้าย ของมนุษย์ โดยการพิพากษา ด้วย น้ำท่วมใหญ่ จากนั้น พระเจ้าทรงทำ พันธสัญญากับ อับราฮัมและเชื้อสายของเขา ซึ่งจะเป็นกรอบของเรื่องราวต่อๆไป ครอบครัวของอับราฮัม และอิสราเอล เป็นกลุ่มคนที่ พระเจ้า ทรงเลือก เพื่อ จะนำบรรดาประชาชาติ กลับคืนสู่พระองค์ พระธรรมปฐมกาล จบลงที่เชื้อชาติเชื้อสายของ อับราฮัม ได้เพิ่มจำนวนขึ้น จนกลายเป็นชนชาติใหญ่ แต่พวกเขา ยัง ไม่ได้อยู่ในดินแดนที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ ดังนั้น เรื่องราวจึงดำเนินต่อไป ถึงพระธรรมเล่มอื่นๆที่ตามมา พระธรรมนี้ แบ่งได้เป็น สิบสอง ตอน โดยมีการใช้วลี นี่คือเรื่องราว ซ้ำกัน สิบเอ็ด ครั้ง แต่ละตอนเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตและครอบครัวของแต่ละคนที่ระบุชื่อไว้ เรื่องราวเหล่านี้สอดประสานกัน เพื่อบันทึกประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ และจุดเริ่มต้นของแผนการของพระเจ้า ที่จะฟื้นฟูมนุษย์และสถานะของมนุษย์บนโลกนี้ผ่านทางอิสราเอล ครับพี่น้องนี่ก็คือเป็นบทปฐมกาลที่เริ่มต้นนะครับ ก็จะไปพร้อมๆกันในคลิปต่อไปนะครับ ก็จะไปที่ในปฐมกาลบทที่หนึ่งนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ ขอหนุนใจพี่น้องนะครับ การอธิษฐานก็คือการหนทางสู่ความสนิทสนมกับพระเจ้านะครับ แล้วการร้องเพลงก็เป็นการนมัสการพระเจ้านะครับ การอ่านพระคัมภีร์ก็เป็นการเสมือนพูดคุยกับพระเจ้า นี่ในความเข้าใจของข้าพเจ้าในลักษณะนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าความคิดของข้าพเจ้าผิดแปลกไปอย่างไร ขอให้เพื่อนๆคอมเมนต์ได้ข้างล่างได้เลยนะครับ เพื่อเป็นการแนะนำแล้วก็สร้างความเชื่อความผิดพลาดนะครับ ก็คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้อง แล้วก็ติดตามการอ่านบทพระคัมภีร์บทที่หนึ่งปฐมกาลนะครับ ในคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับเพื่อนๆพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
เท็ดดี้ ประยุกต์ สร้างสรรค์และ ดี ไอ วาย แบ่งปันกับการเรียนรู้ ขอบคุณครับที่รับชม